นี่คือบริษัทรถไถที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นก่อตั้งมามากกว่า 97 ปี อยากรู้ไหมครับว่ามันเป็นยี่ห้ออะไร วันนี้ เจพีที จะเล่าให้ฟัง รถไถอิเซกินะครับเป็นรถไถที่เก่าแก่ที่สุดนะครับในญี่ปุ่นนะโดยก่อตั้งในปี 1926 นะครับโดยคุณคูนิซาบุโรอิเซกินะครับก่อตั้งบริษัทที่เมืองมัตสึยามะนะครับช่วงแรกนะครับบริษัทนี้ครับก็คือทำการนำเข้ารถไถจากต่างประเทศนะครับแล้วมาขายในญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ต่อมาในปี 1930 นะครับ อิเซกิก็ได้สร้างรถไถคันแรกของตัวเองขึ้นมานะครับ โดยมีแรงบันดาลใจ 2 ยักษ์ใหญ่ในฟอร์ดและแมสซี่เฟอร์กูสันนะครับ เรียกได้ว่าได้เอาแบบเข้ามาเป็นแรงบันดาลใจนั่นเองนะครับ ช่วงเติบโตของอิเซกินะครับนั่นก็คือช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับ เนื่องจากว่าหลังจากสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยคนมันเสียชีวิตไปเยอะนะครับ รวมถึงเศรษฐกิจก็พังนะครับทำให้ความมั่นคงทางอาหารนะครับเจริญเติบโตมากๆนะครับ คนหันมาปลูกเกษตรกันมากขึ้นนะครับ ไม่รบกันเหมือนเดิมนะทำให้ไม่ว่าบริษัทอิเซกิหรือบริษัทอื่นในญี่ปุ่นนะครับ เติบโตกันมากๆในยุคนั้นนั่นเองนะ